ล้างออกลูกล้างออก ว้า มาเห็นเป็นตนเป็นโตไว้แต่ละ ตามันดีเนาะ อ่านมาแล้วของไปเยี่ยม ลากไปล่างมา เอาไป ล่างหน่อยเอาหน่อยเออไอ้วัด
อันนี้ค่ายไรจ้าเนี่ย
ล่างหน่อยเขาหน่อยนะครับ
ค่ายใดจ้า บุญผลา
บาดีนั่น อาจจะไม่ได้สนุกนะครับมันกันไปมันกันไปกัน
บั้งไฟบุญผลานะคะ
นี่กำลังจะลุกคุ้มวันที่เราเบิ่ง ใต้บ้านเราลงสองบ้านโดยประมาณนะครับ มันพุทธมันเขาได้หน่อยนะครับ พุทธกะเห็นเป็นต้นเป็นโตเลยนะครับ เบิ่งกันไปดูกันไปฮะของนี้มันดีหนากันเด้อ ยังมีรอบจัดอยู่นะครับ ตาเป้าชัดเจนแล้วนะครับ อ่านี่ครับ สองนาทีได้ป่ะ ผลหลอดนะครับของไฟมันเกิด ต้องหัวไฟเปิดหน่อยๆนะครับตั้งเลยนะครับแล้วก็ เอียงเลยนะครับ
ก่อนก่อนมันซื้อเบียร์อยู่นะ
ยังคงทำเวลาโยกเราก็จัดนะครับการกลางป่าแจ้งแล้วลงไปนะครับลงไปกัน แต่เห็นน้ำกันไหลย้อนกลับมานี่ละมองหานี่ละ ปล่อยหาที่ปานแบบ เบิ่งกันเด้อ เบิ่งนะครับให้ความสนใจ มาผู้เดียวกัน ลงบอกไกล ป่าเขาขาวก็จะแจ้งพี่น้อง เพียงหลอดจัดๆนะครับ เห็นทุกคนกันร้อยแปดสิบพันบาท ป่าขาวนวลเลยกัน มีลาลงคือหลวงพ่อหลายองค์นี่ละ ลงบอกไกล สองร้อยผ่านไป อ่านเบิ่งอ่านเบิ่ง ได้เห็นชัดเจนน้ำกัน ประกาศปากเอาแจ้งกัน เออไอ้วัดเอ้ยเป็นของไปเอาใจสั่นเลยครับ สองร้อยสามสิบผ่านไปโอ้ยผมเอก สามร้อยหาสามร้อยสิบนะครับเป็นต้นต้นเหมือนกันเออ เออสราชวงศ์นะครับ ปากขาวมันแกงนะครับท่าน สองร้อยห้าสิบผ่านไป จากนั้นลงมาอีกหกสิบสี่ได้บ่นะครับ สราชวงศ์ สองร้อยหกสิบผ่านไป เอาต้นตัวเลขที่ผมว่ากันอยู่สามร้อยไปหาสามร้อยสิบพี่น้องเออโดยประมาณนะครับ มุมสราชวงศ์ใจสั่นไปนิดนึงนะครับตั้งหน่อยน้ำ นี่คืออันดับตัวละปัจจัยกลางเยอะ สองร้อยแปดสิบผ่านไป ยังต้องอยู่กันตัวเลขเดิมนะพี่น้องเออ กำลังจะลดมาเป็นป่ามีความต้องมีป่าเขาพักแจ้งร่องรับนะครับเจ็ดแรก เป็นที่สอง น่าเสียดายนะครับ ทีมงานสราชวงศ์สามร้อยผ่านไป ตาม ลงมา ต้อง สามร้อยสิบคะแนน
สามร้อยวะ
ครับต่อไป สามเขาบุญลานะครับบนฐานครับบุญลาไอ้ พวกเขาตีตีนะครับตีไม่ได้เพราะว่า เพราะว่า บริเวณว่าเป็นตัวเรื่องนะครับมันมันมากครับแล้วก็เลยครับ คุณตำราคุณได้เบิกมาต้องดู นะครับต้องดู นะครับต้องดูเรื่องคนเลยครับ อาจารย์ตามไปเตะหางไปทางขวามือของกันเด้อต้องไปออกการตะวันตกนะครับในเวลาหลายกิโลกัน ใช่ต่อมาต้องหูต่อมา นะครับว่างกันปุ๊บ ต่อมาครับได้อีกสามอันครับ อ่ะแบกมาเลยครับแบกมาเลย ครับ ลองวงลองวงแบกมาเลยแบกมาเลย เอาไว้ลงมาเลยครับ ลองวงลองวงแบกมาเลยแบกมาเลยครับ
ไอ้ที่มาก่อนนะไม่เรามาสอนลูกสาวข่อย พ่อตาดูนะพ่อตาดูนะครับ พ่อตาดูนะครับ ตาแก้ครับลูกสาวผม เพิ่งอยู่ปีสอง ครับ นี่สิเสียเสียทางไม่ต่อพ่อเขาพ่อตาดูพ่อตาดู
เสียละ เสียโลกละเกรถ
พุทธพละนะครับ
เชื่อมูลเขาพุทธบูชาพระเจ้าปูเจ้าตาบ้านสังแก่ ขอให้โชคดีเด้อลูกหลานทุกคนผู้นำไฟแสน มันเป็นบูชาบุญประเพณี กินตลาดเนี่ยกินตลาดกินตลาดเรียบร้อยนะแจ้งตัวเรียบร้อยไปปล่อยไปเลยของมันเยี่ยมบ้านไปบ้านมัน กูจะมาถึงแก่ กินปล่อยปลา เอาทำเวลาเท่าไหร่ทำเวลาเด้อ ครับหลังจากบุญบาลาแล้วครับท่านว่า ครับ ที่ท่านเบิกว่าคือคุณท่านเป็นผู้นำของคุณบุญว่า บุญบาลา เสียละเก้คือเสียบุญสงฆ์และก็เก้นุช นำของคุณบุญว่าถวายเจ้าคุณเจ้าฟ้าบ้านเมือง บุญที่บ้านสร้างแต้ปีนาขอสิ่งสมต้อนรับ
มันมันเก่งมัน
อ่าสมพงษ์ออก
โทรศัพท์นี่วะ
เพราะว่าจบที่ตลาดพวกมัน เอามันมานี่
เก่งเออ เออเล่นกันเอามือ เก่งเออ
บุญปลายที่เราหกสิบ ถ้าไปเที่ยวหกสิบไปเอาแน่ล่ะ เที่ยวผมก็เขียนว่า ต้องเกี่ยวละอย่าลืมเด้อ
แก้ถือก็ถือ
ที่เป็นไทยกับถวายพี่น้องมันเบิดแสงกับบ่สามารถต้องต้องได้หรอก เกิดการยอมรับเขาก็บ่ต้องเล่นเงินบ่ต้อง ค่ายต่ำค่ายสูงนะครับปล่อยถวายไปด้วยกัน มันจะบ่เกิดคำว่าปัญหานะครับ
โลโล อ่ะ ฮัลโหลเสียการเองด้วย อ่าซึ่งเดี๋ยวเราก็บอกกับไป ทีนี้นะครับ คนต้นให้เขียนว่าคนต้องบริงานต้องมีคนเลย เป็นไปหมดครับ เอาบุญพลาทำเวลาด้วยครับ บุญพลาต้องใช้ น้องบู บ้องบังสุขอีกสามบังนะครับบางทีที่เป็นบังไฟลา คุณส่งทำเวลาเนี่ยสามบังทำเวลา
สู้รถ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  สามร้อยแปดสิบเขาจึงได้กิน
<laughs>
สามสิบเจ็ดสิบห้า
บอกนี้ มือจงมาดวงบุญดี พยายามพยายาม ออกจากที่กันเลย
สตาร์สามสิบเจ็ดสิบห้าเชิญ สามสิบเจ็ดสิบห้าบุญผลา ทำมือกระจุดถวายเลย
ไปไม่
น้อง
วอแหวนห้าห้าเจ็ดสองจังหวัดอุดรธานีแจ้งรถแม่ครับรถรถจังหวัดอุดรเออ
ฟังเดียว
ผมต้องโยกเวลาเลยล่ะผมต้องโยกเวลาเอาเป็นที่เลย เออเพราะอะไรของปล่อยเรื่องเวลาเพราะว่าการแก่ละ พอเนี่ยมันทำเขาหลายบ้างนะครับ อ่าขอขอบคุณลูกหลานที่ร่วมมือกับคณะกรรมการเนาะ อ่าที่เรียกมาลงเวที
ไว้ของบุญผลา คิวผู้พันสังลุยเกียรติสงเกียรตินนะครับ บุญผลาเกิดมาแล้ว ติดตามเป็นน้องบูม ว่างสันติสุข ผมไปลานนะครับ เอาไว้เขาทำไว้เขา ขอบคุณกับสปอนเซอร์ผู้นำเขานะครับตามที่กองการถึงเวลา แจ้งก็เป็นเกียรติ เพียงขึ้นเสียละคิวผู้พันสั่งลุยเสียสงเกียรตินนะครับ
อ้าวที่ยังมีลงมาแล้วทำได้เด้อที่ตัวบอกคุณทั้งทีแม่เห็นใจทั้งล่างทั้งเห็นใจคุณทั้งเห็นใจคุณคุณที่เรา ร้อยนักเบิกว่ายังไม่ได้
มาแล้วครับมาแล้ว
โอเคครับ
มาแล้วครับ
น้องบูมเดี๋ยวมาเลยครับเดี๋ยวมาเลย
บูมบอกมาแล้ว เอาละเอาละตั้งไหม ครับผม
ไปขึ้นดีฮะ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆในเวลาหลายๆบุญผลาขอให้งานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลูกไป นี่นี่เลย
ขึ้นสวยมากเลยค่ะ
สามเท่าบุญผลา
อ่ะพี่ทักเบิกมาเตรียมเขาเลยนะ
อังป้อการทุนที่ไปเด้อ วันดำปื้อปื้อนะครับ
น้องบูม